สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
เรามาอยู่ในสถานที่ที่เราก็ไม่แน่ใจไม่ได้ plan ไว้ เราเรียกว่า Ship Creek มันเป็นทางข้างทางนะครับ
Ship Creek
แต่ว่า เป็นสมบัติแห่งชาติเลยทีเดียวนะครับอ๋อแล้วก็น้ำแข็งเนี่ยจะมีส่วนทำให้ภูมิประเทศมีการเปลี่ยนแปลงต่างๆ
อืม
นานามากมายนะครับ อ่า
โอ้เขามีทางเดินข้างบนด้วย
ไปขึ้นไปข้างบนกันทุกคน
อ่ะไปขึ้นไปก่อนเลยค่ะ
มาเลยมาเลยมาเลยทุกคน
มีอะไรให้ดูอ่ะ
มาเลยมาเลยมาเลย
โอ้ยมืดตึ๊บเลย
เออหนาวอ่ะหนาว
เฮ้ย
หนาวอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาทางเหยียบก่อนปุ๊บขึ้นไปต่ออีกนะคะ
วิวสวย
แต่ตอนลงต้องถอยหลังลงอึ๊บอึ๊บ
เนี่ย ถ้ามีคนมาอยู่ตรงนู้นถ่ายรูปจะสวยมาก
ว้าวข้างบน
ถ้ามีเราอยู่ตรงนี้คนเองแล้วไปถ่ายรูปวิวนั่นแหละสวย
อ่า พี่บอลขึ้นมาแล้วนะคะ
ดูเดินดูเดินเนี่ยเนี่ยมีคนไปอยู่ที่เดิน
อ่า
สวยขนลุกเลยครับสวย
สวยจนสวยมากหนาวมากด้วย
หนาว หนาวหนาว
น้องชมขึ้นมาแล้วค่ะ ที่ขึ้นไปชมวิวนะคะ มีต้นไม้เหมือนในหนังเรื่องอวตารเลย ฝั่งนู้นจะมีทางเดิน เดินไปได้อีกกิโลนึง